แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะเซียนใบ้วันนี้นะคะเด่นวิ่ง บนล่างนะคะ มี2มี9เลขเด่นนะคะ4 0 9มี6มี2 02ชุด3ตัว เอา3ตัว 2ตัวบน69 094 6949นะคะชุด4ตัว6 2นะคะแนวทางนะคะของเซียนใบเด่น4นะคะรอง0นะคะ ตัวเด่น40 02นะคะ09 29นะคะ และ42 4002นะคะ ตัวเด่น690 0929นะคะ42อันนี้เบิ้ล22นะคะ6242นะคะ2ตัวล่างนะคะของเซียนใบ้3ตัวบน2ตัวบน2ตัวล่างนะคะ ตัวเลขหมดมาชนกันบ่เนาะพอมาชนกับ เซียนปีอยู่ตอนนี้6462เนาะนะคะ นะคะแนวทางของเซียนใบ้นะคะก็ เด่น4นะคะรอง0นะคะท่านผู้ชมก็ชื่นชอบนะคะของเซียนใบ้นะคะก็ตามนะคะไม่ชอบก็ผ่านเหมือนเดิมนะคะ ก็ให้เฮงๆปังๆนะคะกันต่องวดในชุดลาวพัฒนาของเซียนใบ้นะคะ